อิงฟ้า
อ่ะขออนุญาตถามพี่อิงฟ้านิดนึงเหมือนพี่ณวัฒน์เขา เหมือนพูดมาว่าแบบไม่ค่อยอยากให้เราเล่นละคร
เออเหมือนจะไปให้เหมือนจะให้อิงฟ้ารับแทน
อ๋อ หนูว่าเขาอ่ะ คงจะนำเสนอในการพูดให้มันดูจะพูดว่ายังไงอ่ะสิ่งที่เขาจะสื่อหมายถึงว่าในปีนี้มันน่าจะเต็มหมดแล้วเพราะว่าหลังจากที่เราปิดกล้องเมื่อวานก็จะมีเรื่องหยดฝนกลิ่นสนิมมารอต่ออีกเรื่องหนึ่งซึ่งเขาก็กลัวว่าถ้าสมมติว่าหนูเล่นเยอะแล้วมันจะกลายเป็นว่าเราจะทำหลายอย่างในเวลาเดียวกันแล้วมันจะออกมาไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็คงหมายถึงว่าปีนี้น่าจะจบที่เรื่องหยดฝนกลิ่นสนิมแล้วก็ปีหน้าก็ค่อยว่ากันใหม่ซึ่งจริงๆโปรเจกต์ปีหน้าก็มีติดต่อมาบ้างแล้วค่ะ
คือแฟนๆจะได้เห็นอิงฟ้าในบทอื่นๆอีกแน่นอน
ได้เห็นแน่นอนค่ะ
แต่เป็นในปีหน้า
ใช่เพราะว่าตัวหนูเองหนูก็รู้สึกว่าเหมือนเราเล่นเราถ่ายติดกันมากๆแล้วก็ยังเคลียร์ตัวเก่าๆออกไปไม่หมดเพราะว่าก่อนหน้าที่จะถ่ายบางกอกคณิกาคือไปถ่ายเรื่องThe Marriage มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ The Paradise Zone ซึ่งเราก็ มาต่อบางกอกคณิกาเป็นแม่กุหลาบแล้วก็มา Club Friday ต่อแล้วก็เดี๋ยวจะต้องไปหยดฝนกลิ่นสนิมต่อก็เลยอาจจะต้องมีเวลาให้เราได้เคลียร์ตัวละครเก่าๆออกไปบ้างด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่ามีงานแสดงติดต่อเข้ามาเยอะ
เยอะเยอะค่ะจริงๆทางพี่ป้อนอะไรเงี้ยค่ะทางช่องวันอะไรเงี้ยก็มีแบบอยากให้เราติดต่อว่าอยากให้เราเล่นซีรีส์หนังผีนะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็รอคิวเราว่าพี่ณวัฒน์จะให้เมื่อไหร่ซึ่งเราก็อ้อนๆกันอยู่ว่าอาจจะเป็นต้นปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เราก็ยังติดใจในการเล่นละครอยู่ใช่ไหม
สนุกค่ะหนูรู้สึกว่าพอเราได้ไปทำงานกับพี่ในวงการบันเทิงหลากหลายคนอะไรเงี้ยมันทำให้เราได้ประสบการณ์อะไรหลายอย่าง
เห็นว่าเราแบบว่ามีการอยากจะหวนกลับสู่เวทีอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้าง
ยังไม่ได้100%ค่ะคือเราก็ไม่ได้ตัดโอกาสตัวเองในการจะกลับมาประกวด หรือว่าทำอย่างอื่นในวงการบันเทิงก็คือจะดูกระแสตัวเองไปเรื่อยๆว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้าง แล้วก็ในต่อๆไปในอนาคตจะมีแบบว่า way ไหนให้เราได้ลองทำดูอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าพูดถึงการประกวดนางงามถามว่าประสบความสำเร็จไหมสำหรับหนูประสบความสำเร็จนะถ้ามาถึงจุดนี้ได้อะไรเงี้ยก็อยากจะ ดูไปเรื่อยๆดีกว่าค่ะแต่ยังไม่ได้ confirm ว่าจะกลับมา100%ค่ะ
แต่ใจเราแบบอยากมากแค่ไหนคะ
มัน50-50ค่ะถึงว่ายังไม่ได้ถึงขั้นแบบรู้จะต้องมาให้ได้อะไรเงี้ยคือแค่มีความแบบชั่งใจว่าถ้ามาจะเป็นยังไงแล้วถ้าไม่มาจะเป็นยังไงคือเหมือนเป็นการคุยกับตัวเองมากกว่าอะไรเงี้ยเวลาคนถามก็จะแบบก็50-50ก็เฝ้ารอต่อไปก่อนนิดนึงแล้วกันขอทำตรงนี้ก่อนเพราะว่ายังมีซีรีส์หยดฝนที่ยังต้องถ่ายอยู่ แล้วก็ยังมีงานอื่นๆอีกมากมายที่กำลังเข้ามาด้วยค่ะ
แล้วเราติดตามต่อไป
เราติดตามต่อไปหนูเพิ่ง25เองใจเย็นๆเอาใจรอก่อน
เออ ใจรอก่อนนะคะ
คือถ้าจะกลับมามันต้องตั้งแบบให้สูงเข้าไว้ก่อน
อะไรมันคือการที่
อย่างที่บอกว่าอยากเป็นตัวแทนประเทศไทย ที่จะแบบว่าทำอะไรสักอย่างหนึ่งในนามอาจจะสายสะพายหรือว่าในนามชื่อที่แบบชาลอตออสติน
อ่า
from Thailand อะไรประมาณนี้ค่ะ
คาดค่ะดีเกินคาดเพราะว่าเหมือนทุกวันนี้ เมื่อกี้ที่เดินเข้างานก็คือคนก็เรียกว่าแม่กุหลาบมากกว่าเรียกว่าอิงฟ้าอะไรเงี้ย ขอบคุณทุกการตอบรับที่ดีมากๆจริงๆค่ะดีเกินคาดมากๆเลย
ชินยังคะที่มีคนแซวเรียกแต่แม่กุหลาบแม่กุหลาบเลย
ชินคือก่อนหน้านี้คนอ่ะเวลาเจอหนูว่าจะถามเรื่องงานแต่กลายเป็นว่าถามว่าใครเป็นลูกแม่ราตรี
เออ
ก็ทำให้หนูรู้สึกไม่ใช่แค่ฟ้าทีมงานทุกคนนักแสดงทุกคนที่ตั้งใจกับเรื่องนี้ก็หายเหนื่อยไปด้วยกัน
เป็นยังไงบ้างที่ feedback เรื่องการแสดงเราทุกคนแบบชื่นชม ชื่นชมมากเปิดมาเรื่องแรกก็ปังเลย
ขอบคุณมากหนูก็สัญญาว่าหนูจะไม่หยุดพัฒนาตัวเองในโอกาสในต่อไปหลังจากนี้ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามเพราะว่ายังมีผลงานด้านการแสดงละครภาพยนตร์ในปีนี้อีกหลากหลายให้ทุกคนได้ดู
เห็นว่าเราอินจัดถึงขั้นแบบว่าพี่อ้อมช้ำเลือดช้ำหนองเลยอย่างเงี้ย
ทุกคนเลยค่ะแต่ว่าพี่อ้อมเหมือนก็แบบช้ำง่ายแล้วว่ามันจะมีบางวันที่ไม่ว่าจะเป็นแขนขาอะไรเงี้ยเราเล่นกันจริงๆทางฉากใช้ความรุนแรงในด้านการตบตีหรืออะไรเงี้ยเราก็เล่นกันจริงๆเพื่อที่จะพี่สันเขาแบบค่อนข้างโหดด้วยอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนแบบอยากให้ผู้ชมได้คุ้มค่าที่สุดสำหรับเรื่องนี้อะไรเงี้ย
แล้วเราอยากแบบอยากไปอยู่ในหอบุปชาติเขาบ้างแล้วเพราะหลายคนก็อยากสมัครเข้ามากเลย
เขาเป็นนายแม่แล้วนะตอนนี้
เอ้ยหนูดูดีกว่าหนูดูเป็นคนรับชมดีกว่า
เออแต่เรามีละครซีรีส์คู่กันด้วยปะ
ใช่ค่ะ Club Friday
ยังไงบ้างเรื่องนี้
ก็จริงๆ ปิดกล้องไปเมื่อวานค่ะ รักให้ร้ายLove Bully The Series ก็จะได้ติดตามกันในวันที่ 7 ที่จะถึงนี้ค่ะ 3 ทุ่มครึ่งทางช่องวัน
เนื้อเรื่องมันเข้มข้นอะไรยังไงบ้างมันเป็นแนวไหน
เรามาเรื่องนี้ เฉพาะเดือน Pride Month โดยเฉพาะเดือนนี้เลยเพราะว่าเราสะท้อนให้เห็นอย่างที่หนูบอกไปว่าเรื่องของหญิงหญิง
อ่า
อืม
มุมมองตามชื่อเรื่องเลยก็คือ Love Bully มันจะมีปัญหาอุปสรรคมากมายจริงๆเราเคยเล่นด้วยกันมาแล้วรอบหนึ่งแต่ว่านั้นจะเป็นแบบรัก puppy love อันนี้เหมือนกันกลับมาอีกครั้งหนึ่งของพวกเราอีกหลอดก็คือจะเป็น feel เหมือนเราเติบโตขึ้นแล้วก็เจอเนื้อเรื่องที่มันยากขึ้นการแสดงยากขึ้นดราม่ามากขึ้นก็อยากให้ทุกคนรอติดตามดูว่าจะเป็นยังไง
แสดงว่ามันก็ต้องมีหลาย ๆ เรื่องที่สอดแทรกในซีรีส์เรื่องนั้นเรื่องของการผลักดันหรือเรื่องอะไรต่าง ๆ ที่เกี่ยวกับ LGBT
เยอะมากเยอะมากค่ะ
ไม่อยาก spoil เยอะอยากให้ทุกคนไปรอดูเพราะว่ามีแค่4 ตอน
มันมีแค่สี่ถ้าพูดไปก็คือไม่ได้ลุ้นแล้วอะไรเงี้ยอยากให้รอลุ้นกันวันที่ 7 นี้จะถึงนี้มากกว่าค่ะ
เอางั้นให้ฝากอีกรอบหนึ่งแล้วกัน
ได้ค่ะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะสำหรับซีรีส์ Club Friday นะคะจากพี่อ้อยพี่ฉอดนะคะซึ่งเรื่องนี้ก็คือพี่ก๊อฟตั้งใจทำมากๆเลยพวกเราอิงล็อตก็อยากจะนำเสนอในมุมมองของความรักหญิงหญิงตามชื่อเรื่องเลยก็คือ Love Bully ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆโดยเฉพาะการยอมรับในสังคมนะคะก็อยากให้ทุกคนรอดูการพัฒนาด้านการฝีมือด้านการแสดงละครของพวกเราด้วยละกันค่ะวันที่ 7 มิถุนายนนี้ช่องวัน 31 ค่ะ